SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลนะโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาคู่ระหว่างฟามาลีเกาพบกับเบนฟิก้านะคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาทางด้านเบนฟิก้าเป็นต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงโลสกอร์ว่าเสี่ยงเชียร์บอลรองได้จะด้วยผลประการใดไปฟังทัศนะกันนะครับฟามาลิเกานะมีปรีซีซั่นที่ถือว่าดีเลยนะชนะ3จาก4นัดหลังสุดโดยทีมอันดับ 8 จากซีซั่นก่อนมีการขยับเสริมทัพได้ดีด้วยนะแถมเก็บตัวหลักจากซีซั่นก่อนเอาไว้ได้อาทิเช่นฟรานซิสโกมูราแบ็กซายและเซดูยูซุฟหน้ากองกลางนะโดยที่จะได้โอกาสลงประสานงานกับบรรดาแข้งใหม่ที่นำมาโดยโรซินยาและโซริโซนะ2ริมเส้นตัวใหม่ในระบบ 4-2-3-1 นะฝั่งเบนฟิก้านะทีมรองแชมป์จากซีซั่นที่ผ่านมาผลงานอุ่นเครื่องส่งท้ายแพ้ฟูแล่มมา0-1ส่วนในตลาดนักเตะเนี่ยเสียกอนซาโล รามอสกับชูเอาเนเวสที่ย้ายข้ามฟากไปเปเชนะครับด้วยค่าตัวรวมกันเนี่ยกว่า100 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับส่วนขาเข้าก็น่าสนใจนำมาโดยมาร์กอส เลโอนาร์โดจากโบตาโฟโกและทางด้านวานเจลิส พาฟลีดิสนะกองหน้าตัวยิงจากเอซัดอักมานะครับโดยจะได้โอกาสลงประเดิมสนามทันทีนะครับประสานงานกับโทมัส อาราโคนะอเล็กซานเดอร์บรานะฟลอเรนติโนนะชูอามาริโอในระบบ 4-2-3-1 โดยคุณภาพฝั่งทัพเหยี่ยวลิสบอนดูดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ฝั่งฟาลามิเกานะมีการยกระดับขึ้นมาพอสมควรเลยนะเชื่อว่าเกมแรกของซีซั่นไม่ง่ายแน่นอนนะงานนี้สกอร์ไม่น่าขาดครับฟันธงโลสกอร์นะว่าคู่นี้เบนฟิก้าแค่เบียดเอาชนะฟามาลิเกานับ2-1รับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ